สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเซตหน้าใสเด้งเด็กเซตนี้เลยนะคะ เนื่องจากเอ๋มีปัญหาเป็นสิวผิวติดสารมานะคะ แล้วก็รักษาด้วยผลิตภัณฑ์แบรนด์อีฟหายเรียบร้อยแล้ว เหลือร่องรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะ แล้วก็มีกระบ้าง แล้วก็มีริ้วรอยตามวัยนะคะ เอ๋ก็เลยมาใช้เซตนี้เลย ตัวไหนช่วยอะไรบ้างนี่ ตัวนี้นะคะไฮยาลูรอนตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยอิ่มฟูขึ้นมานะคะ แล้วก็รูขุมขนเล็กลงด้วยนี่ หลังจากที่ใช้มานะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตรงหน้าผากนะคะเอ๋จะมีรอยย่นบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่เล็กน้อยหรอกก็เยอะอยู่นะคะ แต่ตอนเนี้ยมันหายไปเรียบร้อยแล้วนี่ เอาให้ดูนะคะ แล้วก็หน้ารูขุมขนเล็กลง หน้าก็จะแบบเด้งๆหน่อยนะคะ อ่า ใครที่มีปัญหาแบบเอใช้ได้เลยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ใช้คู่กันนะคะ เป็นครีมเจลอีฟตัวนี้นะคะ จะช่วยทำให้หน้าขาวกระจ่างใส ลบเลือนริ้วรอยที่เกิดจากสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ใช้เป็นประจำเช้าเย็นนะคะ หลังจากที่ใช้มาเอก็ได้เห็นผล เป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะ เพราะว่าชอบมากเลย ตื่นเช้ามานี่น่าจะนุ่มอิ่มฟูขึ้นมาเลยนะคะ ดูได้ อ่ะเอ๋จะเอาให้ดูนะคะ อย่างตรงหน้าผากเนี่ย ตรงเนี้ยเอ๋จะเป็นรอยย่น แต่ตอนเนี้ยก็กลับตึงไปแล้วเนาะ อืม แล้วก็รูขุมขนเล็กลง แล้วก็ทำให้ อ่า รอยสิวน่ะจางลงด้วยนะคะ เนื่องจากเอ๋เป็น เป็นสิวติดสารมาแล้วก็จะเป็นเม็ดใหญ่ๆมาก ร่องรอยก็จะใหญ่ตามนะคะ ก็ต้องใช้เวลานะคะ แต่หลังจากที่ใช้มาเนี่ย คือชอบมาก แล้วก็ผลเป็นที่น่าพอใจมาก ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่มีปัญหาเหมือนเอ๋นะคะ สามารถใช้เซตนี้ได้เลยนะคะ วันนี้รีวิวเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย